ท่านก็ยังรู้จักในนามของแม่ทัพกุ้งอยู่ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยที่จะสอบถามกันได้วันนี้นะคะโดยการจดเอาไว้ในกระดาษด้วยน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนสัมพันธ์วิทยาค่ะ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เฝ้ารอกัน
نصيبا.
ค่ะต้อนรับพลเอกบุญสินคาดกลางนายทหารราชองครักษ์พิเศษที่ปรึกษา
นายทหารราชองครักษ์พิเศษ
นี่นอนไม่หลับนะแต่มาอยากมาเจอแม่ทัพกุ้ง เด็กประถมนะ อยู่หน่วยรบพิเศษ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้าร่วมทุกท่าน
ท่านผู้ว่าการตำรวจ จังหวัดนะครับสามารถที่มาร่วมกับพวกเราได้ พระมหากษัตริย์แล้วก็หวงแหนแผ่นดิน เช่นเดียว พี่ทหารคนหนึ่ง มุสตากีซึ่ง เราจะได้ดูข่าวเห็นคน
ชายแดนไทยเรากับกัมพูชาจะมีการรบหรือปะทะกันอีกครั้งไหมคะ
ศาสนา ของเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ งานและ ยึดหลักศาสนาหลักคำสอนในสิ่งที่ดี
ขออนุญาตบันทึกภาพนะคะน้องๆยืนนิ่งๆนะคะลูก ท่านนะคะขอบคุณคณะครูอาจารย์ผู้อำนวยการรวมไปถึง